นะครับ เบ็ดของเรา เกี่ยวแบบนี้ มีผู้ใหญ่ใจดี เอา อาหารปลามาให้ทดลอง เราต้องลองแล้วล่ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเกี่ยวกับตัวเบ็ด โอเค นี่นะครับ เหยื่อ
เดินตามความฝัน ชื่อชยันโตฟาร์ม ปลูกผักตกปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทำไร่ไถนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว ตามผลหนของเรามีชีวิตเรียบง่าย ความพอเพียงสอนให้เราเข้าใจ สองมือของเรา กับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพื่อสร้างประโย
เอาเอาไหม
ชน์ ให้กับพื้นแผ่นดิน
เฮ้ยมาแล้ว
น้ำจิตน้ำใจ
มาแล้วเพื่อนๆ มาแล้ว
รวมสานพลัง